ป้าเบิ่ง
มันมืดไหม
เพิ่นเอ็ดกระดุงแปดศอกแม่นเพิ่นยอบ่นี่อุ้ยเจ้าเหรอ
บ่แล้ว
คนนึกว่าเจ้ายอ
ไอ้นี่ดอก
อ๋อเจ้าไปยอกันแล้วไปภาษา
ไปกินสวัสดิ์นะเขาคุณไม่มือหรอกมือ
จินสวรรค์กันเหรอ
บ้านบ้านบ่อคุณน่ะ
อ๋อเพิ่นเหรอเพิ่นเหรอมาเอ็ดขาไหม
อ๋อ
เอ็ดขาไหมมาลดอ่อนแข็งบ่ทอกัน
ขาอ่อนในโตนี่หัน
โอ้ อันนี้มันก็อ่อนไปนำกันอยู่เฮ้ย
เออมันแข็ง
มันหนักไหมซุมเจ้าพูดอ่ะ
ที่ที่มันนัก
เจ้าโยกเบิ่งดูหาเจ้าโยกได้เหรอ
มันนักไหม
เออมันหนักไหมเฮ้ย
มาบอกว่ากับปืนไปเอาไม้มันมา
เจ้าเจ้าก็ลองหมุนไม้มาทางพี่เด้อุ้ย
มันนักมันนักน่ะ
เออไม้มันหนักอีหลี
เออ
แล้วบัดนี้ขานี่ก็แข็งนี่มันบ่อ่อนลงนะหมู่นี่
เออขาสองขา
ถ้าบ่หมุนไม้ไปทางผู้ลองเบิ่งฮะ
นั้น
เบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นเอ็ดกระดุ้งเพิ่นคุยกันอยู่เพิ่นตกลงปลงใจกันไว้สิ <laughs> สิเป็นจังใดเอ็ดเอาที่คันกระดุ้งหาเด้เดี๋ยวมันก็พอดีเออ
เออ
เออ
ดีดีถ้าไม่เอาป้าลงมากับอันนั้นหรือว่า
เออขานะมันผัดมันสูงกว่าหมู่แท้สะขาน่ะ
มันพ่อกันดูนะครับเป็นขาอ่อนขาปิ้นมันก็แนวนี้แหละขาอ่อนขา
อ๋อ นี่
ปลากระดุ้งหมดปีหมูหิ
ดันบ่เข้า
เออ
เนาะเบิ่ง
มันอันนั้นเข้า
เอออันนี้มันหลังไม่หรอ
เออ
ต้องปีนขึ้น
มันปิ้น
เอาเออเอาป่าจักปีแล้วอุ้ยเจ้าปีนี้
เจ็ดสิบสี่สิบห้าเลย
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ้าได้สะ
เท่ากัน
เท่ากัน
เออ
อ๋อหมู่กันเหรอ
เกิดพศเดียวกัน
โอ้ยมันก็อืม
เบิ่งทรงผมเพิ่นเป็นไฮไลท์แบบทั้งสองคนเลย
เออ
อ่า
เกิดเกิดพศสามไม่เก้าสาม
เก้าสาม
อืมเออนั่นก็
อ่ารุ่นเดียวกันติ
เออ
เอ๊ะจังเริ่มวันนี้ว่าสิเอ๊ะจังเริ่มมันจังสิกลับมานี่กระทุกนี่
กระดูกอันนี้ออก
เออ
ขามัน
เห็นเหลือกระตัด
ตัดขาขั้น
ไปเอากระดุม
ครับ
กระดุ้งน้อยใส่
ห้าศอกยังแม่
หาบัตรเจ้าได้เสร็จเจ้าก็ใช้กระดุ้งน้อยเหรอ
กระดุ้ง
เจ้าเซาไปละไปหาปลาเซาละ
แล้ว แล้ว
เจ็ดศอก
มีแต่เพื่อนหาเลี้ยงผู้เดียวอ๋อ
อยากไปก็ไป
ซุมเจ้าอยู่กับเพื่อนเดี๋ยวนี้
นี่ก็ประกอบก้อยเลย
บักกองก้อยมาละ
นะ
ฮะก็คือว่าอยู่กับกองก้อยใช่
ก็หลานเธอเลย
อยู่กับหลานเพื่อ
เออ
หาเลี้ยงเหรอ
เออกระโตเนี่ยหาเลี้ยงเขา
อ๋อ
ผู้ใดลูก
อ่ะเริ่มเมื่อน่ะคือว่าไฟไหม้กันเหรอ
ปลูกไม่โตใจอ่านส่วนโอ้อ่านคอ
อ๋อข้างหลังพู
เออ
ไฟไหม้
จักมันเป็นไม่วิธีเลยเนี่ยว่ะ
อ๋อ
ไม่ของไม่จะถึง
อืมไม่เดี๋ยวเทิงลงมามันอาจจะแบบไม้สีกันหรือลมหรือ
จ้า
ฮ้อนจากไหนมันก็เป็นไปได้เบิด <laughs> เออมื้อน่ะบ่ฮ้อนอ่าเพิ่นเลยว่าเสียข้อแล้วว่าติ
จ้าท้องเลยเหรอ เดี๋ยวก็
อ่าทุกคน
ห้าศอกวะเงินแม่
แปดศอก
ศอก
ยายบ่ได้มีหกศอกเขามาซื้อเมื่อกี้นี่
บ่มีออก
เออมีแต่แปดศอกกับเจ็ดศอก ก็ไปถามเบิ่งเพราะว่าเขาเจ้าเขาเจ้าไปตึกหนองแค่เมื่อกี้นี่นะเขาเจ้ามาถามซื้อหกศอกเขาเขาเจ้าก็บ่มีขาคือกัน เขาเจ้าเราบ่ได้เอาอันใหญ่ฮะเบิ่งนะ
เอาวะ
กระดุงทุกคน พามาเบิ่งสองเท่าเพิ่นกำลัง
ซิ่งดู
เพิ่นกำลังวางแผนเอ็ดกระดุง
เฮ็ดกระทุ่งซิ่งหนองบ้านจะตกก็ที่เอาใหญ่
อ่า ไปเอาไม้มาเอ็ดกระดุงซิ่งเลิศบ่ดีหรอ มันเป็นเตึกกระดุงซิ่งฮะ
ดีคือกันทะเล
เออ
อันนี้เขาก็ได้เขาเอาไปลงน้ำซื่อๆหนองบ้าน
เออ
ตะกี้แต่เก่ากันกระทุ่งซิ่งอะไรเอาไปลง หนองบ้าน
นี่ทุกคน ย่างมาเบิ่งเพราะว่าเห็นเพิ่น เอ็ดอัน
รอขึ้นเว้ย
อันนั้นอยู่เพิ่นอยู่สองเท่านะเพิ่นก็อยู่กับหลานไผ กับ
เอาเอา
หลานน้อย หลานน้อยก็กินข้าวได้เหรอวิ
เออ
กินละติ
กินแล้ว
อ่า
มัน
คานละ
นั่งเลยได้
นั่งแล้วเนาะเห็นไปรอบบ้านเลย หาบ่ไข้บ่ป่วยเหรอ
ใช่มื้อนึงสองมื้อไป
อ๋อเออ
แล้วทำไมเจ็บปากเจ็บปากกันไปให้เขาลุงหมอเป่าเพิ่ม
อ๋อเจ๊ปากเอาไปเป่าเอา
เออแล้วเขาก็ไปหาหมอไปหาหมอ หาหมอมาแล้วก็มันก็หูข้างหูเงินเด้
อ๋อ เออก็ต้องไปหาหมอบ่แล้วเด็กน้อยคุมื้อนี่
เทพดาเพิ่นเบิ่ง
อืม
พ่อบอกเป็นแต่
ซันมันก็บ่ใหญ่ <laughs> เออก็ย่าดอกเทวดาเบิ่งอยู่ พ่อมันออกมาเมื่อเลยบัดนี้
ว่ายเขาตัดได้หกเดือนได้
หกเดือนไปจักเดือนละ
เอาบ่แม่นได้เดือนป่า
อ๋อ
จะเข้าสองเดือนแล้วได้
อ๋อ ก็อยู่กับหลานน้อยใครอยู่ดอก เนาะเป็นกำลังใจ มีกำลังใจจากหลานน้อยไม่วิทองบางกับพุยด็อกเตอร์
แม่เท่าเขาเอือกเอือกเอือกเออ
พุยด็อกเตอร์ อ่าเพิ่นมีหลานน้อยอยู่เพิ่นอยู่สองคนอันนี้ก็เฮือนนี่ก็ทางการมาเฮ็ดให้ อืม ทางการมาเฮ็ดให้
นะก็ใช่เรื่อง
เออ ฮะ ฮะ
ไปซื้อมาสู่เอง
อ๋อได้ไปซื้อมาเสิร์ฟเพิ่ม
เออนี่นะกระเป๋านี่นี่นี่กระเป๋า
อ๋อเออหลานน้อยเพิ่นเดี๋ยวสิไปเอาขนมไปฝากมันน้อยๆนะ มิเชล จีเซลเนาะ จีเซลหลานเพิ่น ฮะไปก็เว้ย
เออเออ
จ้ะ
ลูกน้อยก็เอามานะ
เอามานำ <laughs> นี่ทุกคนเพิ่นเอ็ดกันกระดูกไม่อุ้ยทองบาง เห็นเพิ่นคุยกันก็เลยแวะมาเบิ่งทุกคนสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคน